ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยว
ถ้าเกิดอยากดูก็คือจะต้องเดินมาเองค่ะทุกคนเพราะว่า
เริ่มมาก็ยังไงคะ
ตัว
หากมีควันภายในห้องโดยสาร
โอ้ไม่ได้เลยท่าเนี้ย สภาพแบบนี่ออสเตรเลีย อะไรวะ
กิจกรรมยามว่างตอนนั่งรถนะคะ อันนี้คืออะไร
ไปภาษาที่
มาแล้ว เย็นมากเลยทุกคน ถ้า slow motion เรามาถึงน้ำตกกันแล้ว หลังจากที่นั่งตูดเมื่อยกันมา เกือบ3 ชั่วโมงนะคะทุกคน
เราอยู่กาญจนบุรี
เออ
โอ้สวยมากเลยนะ มาแล้ว
เดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีโอกาสแนะนำเพื่อน แล้วก็จะจัดการเครื่องครัวให้เลย
ฮะเราอยู่ ช่วงขั้นตอนการเปิด
เปิดนะคะ โอ้โหอ่ะอ้าว แต่แล้ว ขายอะไรน้องขายอะไรมึง
สตรอเบอรี่
เท่าไหร่ครับ
มีอยู่หลายราคา
อ่า เออ จัดไปเลย130กางเกงเห็นเกงในอ่ะหนูชื่ออะไร หนูชื่ออะไร
น้องไอซ์
น้องไอซ์เหรอ หนูเสียงน่ารักมากเลยน้องไอซ์ มาจัดมาจัดมากลาง
แม่บอกว่าเสียงผมเพราะ
ใช่
หนูพูดเพราะมาก หนูอยู่ปไหนละ
ป.2
ป.2เหรอ หนูอายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่
8
8 ขวบพี่อายุให้ทายเท่าไหร่
ให้ทายให้ทาย
เกาหัวแล้วอ่ะ
ให้ทายพี่อยู่เท่าไหร่ คิดหนักจัง
13
13เหรอเฮ้ยน้องตอบ13
โอ้ย13เหรอ
ตอบ
น้องดูดีหน้าแก่ขนาดนี้13เหรอ
ตอบจริงปะเนี่ย
โอ้โห
ตอบเอาใจปะเนี่ย
เออ หน้าเขาแก่ว่ะ
ไม่เจ็บ
โอเค 15พี่ให้ ขนม5 บาท
30
35
อายุมึงอะสิ
120โอเคถูกว่า120 อ้าว5 บาท5 บาทเห็นไหมหนูวันนี้หนูมาขายตอนหลังเลิกเรียนเหรอ มาขายตอนหลังเลิกเรียนเหรอวันเนี้ย
โรงเรียนปิดมานานแล้ว
อ๋อโควิดใช่ไหม
อ๋อ
ตอนนั้นที่โรงเรียนปิดก็คือโควิดระบาดหนักมาก
โอ้แล้วได้เรียนออนไลน์ไหม
ไม่ได้เรียนในออนไลน์
ไม่ได้เรียนอ๋อ
เรียนในเฟซ
เรียนในเฟซโอ้โหเรียนเฟซบุ๊กด้วย
น่ารักจัง สวัสดี
สตรอเบอรี่ น้องไอซ์เราจะมาโอนไอออกกันถ้าเกิดใครออกไม่เหมือนเพื่อนจะได้นอนเตียงคนเดียวโอ้ จะได้แฟร์ๆโอ้ยนะ ตื่นเต้น
โอ้น้อย
เอออ่ะ
ถ่ายวอล์กดีทำไมไม่ถ่าย
นี่ไงเอามาสั่งดุเหลือเกิน
ไม่ก็แกไม่ถ่ายเลยอ่ะ
อันนี้ได้ยัง
ไม่กระตือรือร้น
อันนี้ได้ยัง
ว้าวหิวหิวหิวเพื่อนอย่ากินดิบนะระวังหูดับนะ แก้ม
บอกตัวเอง
แก้ม แก้ม <laughs> อุ้ยมีแฟดด้วย
ยังไงวะ
มือ หลบอะอายเขาอะ
คนเขาถ่ายรูปยังไงกันที่เนี่ยแล้วแม่งแบบเขาใส่หัวยังไง ที่แบบ เราลองมาคนแดกแน่
บอกว่ารักเธออันนี้ของแก้มใส่คนเดียวเลย เราไม่กิน มัชเมลโล่โอ้ควันมาแล้ว ควันมาแล้วแสบตาแล้ว ร้อนร้อนร้อน โอ้ยนะซื้อมาแล้ว อันนี้นะคะเอาของ โอ้ยควันแสบตา
อุ้ยเขาได้อุ้ย
นี่
ไม่ติดไฟ เป็นไรปะวะ
โยชน์ของไดสัน
มีดังนี้หนึ่ง เป็นฮีเตอร์ หนาวมากไม่ไหวแล้วแต่เรามีไดสันที่ไม่ได้เอาไว้เป่าผมเอาไว้เป่าหน้า
อุ้ยอุ่นมากเลยอ่ะ
อุ้ยดีมากเลยแต่ตอนเนี้ยอุ้ยรู้สึกดีอุ้ย รอดแล้วเราอันนี้
ขอบคุณไดสันที่ทำให้เรามีชีวิต ตอนนี้มันคือถึงช่วงเวลาที่ครีมจะบังคับเพื่อนๆดู
มันได้วอล์กบ้างปะเนี่ย เสร็จยังจะเป่าแล้ว
อย่าเพิ่ง
เมื่อไหร่จะเริ่ม
จะบังคับ ถ้าปล่อย
เหนื่อยอะ
จะบังคับเดี๋ยวพึ่งสิจะบังคับเพื่อนๆดูหนังให้ได้
เสร็จแล้วบอกนะ เสร็จแล้วบอกนะ
ถ้าเกิดจุ้ยชนะจุ้ยจะต้อง เลือก กินบุ๊ก โอเค ตอนนี้ไม่มีใครฟังกูเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ขนาดเนี้ย
กูรอได้ แก้วใสใบไซจุ้ยกินบุ๊กเป้าสามเป้า
กว่าจะคุยเสร็จ
หนึ่งสองสาม
เป่ายิงสุบ
ยิงสุบเลยนะ อันนี้แก้วใสได้หนึ่งแต้ม
เป่ายิงสุบ
สุบอีกแก้วใสได้สองแต้ม
ชนะแล้วปะ อ๋อยังเหรอ
ใครได้สามเป้าก่อนยิง มึงทำไมมึงถึงแพ้ทุกนั้น
เกิดมายอมแพ้
เกิดมาคนที่แพ้
ดูเลยดู
โอเค
อ๋อหนูบอกแม่ไปแล้ว ทำอะไร
ไม่พออีกเหรอ
อยู่บนดอย
อู้ที่นี่ เป็นกันเองตั้งแต่ซ้ำเลยไม่ หนาวเหี้ย หนาว
มากิ่วแม่ปานก็ต้องตื่นแต่เช้ามาดูพระอาทิตย์นะคะทุกคนแต่คิมคิดว่า ดูพระอาทิตย์ที่ไหนก็ได้เนาะแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ครีมมหัศจรรย์วันว้าวก็คือ ใจเย็นความครีเอทีฟแล้วก็ความพยายามของผู้คนในการถ่ายรูปกับพระอาทิตย์อย่างเช่นพี่สาวคนนี้นะคะกำลังทำท่า
หรือว่าจะเป็นพี่ๆสี่คนนี้นะคะที่กำลังยืนหันหน้าเข้าพระอาทิตย์แล้วก็เย้เย้ นี่น้องจี
ถุงเท้านี้ไม่ได้เตรียมมา
ทุกคนอันนี้น้องจีจี้นะคะทุกคน อันนี้คืออะไร
น้องกิกกี้ค่ะ
เราพูดได้ดิ เพิ่งเริ่มเดินมา100 เมตรตรงจีจี้บอกว่านั่งพักก่อนไหมคะ
ถ่ายนะคะไม่ให้ถ่ายค่ะ ถ่ายไม่ได้
ฉันจะถ่ายรองเท้าพูดได้
ชอบจังนะ
เพื่อน
เราอยู่บนที่สูงหรือเปล่า
น้องจีจี้ถึงโลยัง
เราเดินมาได้ประมาณ250 เมตร
รอยเท้าหมี
อันเนี้ย
อันนี้รอยมือมึงอะ มีหมีป่ะคะตอน ไม่มีแล้วเหรอ อ้าวทำไมล่ะ คนมันก็มาเดินทุกวันทุกวันหมีจะอยู่เหรอ โอ้โหพวกมึงอยู่ไปแล้วจีจี้ถึงโลยัง
ยัง
เขาวัน
มึงไปโหนดิ ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลบ
ก็ไม่คดเหมือนใจ
เหมือนโอ้ย
ในน้ำใจคนห้องยังจะผิด
เออยังจะหน้าด้านท้องอีก
ที่โอ๊ยกูปวดหัวแล้วจิจี้ นี่เขาเรียกว่าอุโมงค์แข้งไก่
แห้งไก่
แข้ง ดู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 เพื่อนดูว้าว ให้ดูแค่นี้พอแหละ ถ้าเกิดอยากดูก็คือจะต้องเดินมาเองค่ะทุกคนเพราะว่าเราเดินมาเกือบ ครึ่งชั่วโมงมั้ง ถ้าเกิดอยากดูก็ต้องมาดูนะคะแบบนี้นะคะ พวกกับเพื่อนๆที่เรามาดู จริงๆเราจะไม่ใช่เป็นแนววอล์กเพราะว่าแบบว่าถ้าเกิดเป็นแบบภาพสวยๆเนี่ยไปหาดูในเน็ตก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูหน้าสวยๆของเรา3คน ใครอยากมาดูก็ต้องมาเองนะคะ โอเคไหมไปแหละ นี่คือดอกอะไรนะ
ขนุนดิน
ขนุนดิน
ขนุน
ขนุนดิน
ขนุนใช่ปะ
อ๋อ เลยเพื่อน
สามีตีตา
ภรรยาตียาย คือยาย โอ๊ยโทรศัพท์จะตกอ่ะ โทรศัพท์จะตก เพื่อนหนาวมาก
ดูหัวดิ
อันนี้คือผา แง้มน้อยเห็นไหมมีรูปหัวใจอยู่ตรงนี้ด้วยถ้าเก็บบลูเบอร์รี่ป่ามาให้เราชิมนะคน ไหนโอ้
ขอบคุณค่ะ
ชาอะไรนะคะ
ค่ะ อันนี้กินได้เลยเหรอ
ชามะยม ชามะยมดำ ชามะยมดอย โอ้ หน้าตา
อุ้ยขอโทษค่ะ
แปลกๆ
ตาสีเลย
ภาษีคืออะไรอ่ะมันไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ
IAW อ่ะเหมือนฟอง
เออเหมือน
เบียร์
เออเบียร์
ฟองน้ำอุ้ย มา
โอ้โอ้ รองเท้า อ๋อ
โอ้ นี่น้องจี้ปรบมือหน่อย มันมีอุโมงค์ด้วยอ่ะ เป็นอุโมงค์เลย
เนี่ย
ไม่ได้เสียงอะไรบ้าง เสียงนกป่ะเนี่ยนก
อืม เสียงลม
นี่เสียงคนหายใจแรง
แอร์แอร์สองรอบ
โอ้ยบรรยากาศกำลังโห ฉันเห็นเป็นเลย แกเป็นไหม
ทำไมเป็นวะ
ไม่เห็นเป็นเลย แกเตะ แกเดินเตะอ่ะ
ไม่กางเกงมันล่างไง
น้องหนอน น้องหนอนแลบลิ้น
ไม่กินใบไม้
อะไรเหรอ
มาน้ำ
ในมาน้ำอีก โอ้ที่นี่มีหลายสัตว์เว้ย อุ้ยมาน้ำ เออ คนเรามันจินตนาการเก่งนะ
Magra och tjocka, vi ska ha det bra, ja. Klappa takten alla bagare barn, full fest, full fest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn, full fest, full fest hela.